รางวัลเลขหกโต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สองสี่แปด เก้าเก้าสี่ สองสี่แปด เก้าเก้าสี่ เลขห้าโตได้แก่หมายเลข สี่แปดเก้าเก้าสี่ สี่แปดเก้าเก้าสี่ เลขสี่โตได้แก่หมายเลข แปดเก้าเก้าสี่ แปดเก้าเก้าสี่ เลขสามโตได้แก่หมายเลข เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสี่ เลขสองโตได้แก่หมายเลข เก้าสี่ เก้าสี่ เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ การออกเลขรางวัลเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแมนจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนามสัตว์
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์หวยนำสัตว์